พี่โอ่งครับ
ครับครับพี่
มีคนถามว่าพี่วาวไปไหนครับ
ไม่ถามถึงคนที่อยู่เลยไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยมีใครเนี่ยมีพี่โอ๊ตมีพี่โค้ดมีบอสมีพี่อาร์ตมีพี่เบิร์ดแล้วก็มีสุดหล่ออย่างโอ่งทำไมทุกคนต้องไปถามหาคนที่ไม่อยู่
โอ้ทำไมก้าวร้าวแล้วเล่นมุกแบบนี้ได้ยังไง
หิวข้าวนะมึงรู้ไหมว่าคนหิวข้าวมันอารมณ์ขนาดไหน
พี่โอ่งแล้วพี่โอ่งมาไหมครับ
ไม่มาไอ้เหี้ย
แต่แบบอาจจะวิ่งมั่วๆหน่อย เจได้ครับ เจได้ครับสวยงามมากๆ โอ้โห นี่ยัดแม่งเลยยัดแม่งเลยซัด ยัดแม่งไปเลย โอ้โห
โอ้โห หน้านี้อีกแล้ว
สวย
โอ้โหเบิร์ด นี่ กดดันหน่อย
ไอ้เหี้ยโอ่งไอ้เหี้ยโอ่งไอ้เหี้ยโอ่งแบ็คซ้ายไอ้โอ่ง
โอ่งอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้โอ่ง ข้างบนได้นะโอ่งนี้อุ้ยไอ้โอ่งไปไอ้โอ่งไปไอ้โอ่ง โอเคกูแทนแล้วกูแทนแล้วนี่ไอ้สัตว์อุ้ยเหี้ยเลย
โอ่งไม่เป็นไร โอ่งยังมีพี่ แต่พี่ไม่ทันว่ะโอ่งพี่ไม่ทัน พี่ไม่ทัน
ไอ้โอ่งไอ้สัตว์
โอ้โทษทีพี่โทษทีโทษทีผมดูตำแหน่ง
ไอ้เหี้ยแบ็คซ้ายวิญญาณไอ้สัตว์
เรียบร้อย
โอ้โห ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า
ลำหน้าอะไร โอ่งเล่นบอลเป็นปะเนี่ยลำหน้าอะไร ลำหน้าอะไรโอ่ง พี่โค้ชครับพี่โค้ชเล่นนะครับสวยงาม
เจ
ข้างบนมีนะ
บนเจอุ้ยนิดเดียวเจ
บอลคืน เออ
เห็นแล้วโอ๊ต ไปเลย
สวยแล้วพี่
เล่นกันเล่นกันเล่นกันสองคนสวยเจ
โอ้โห มากครับ
สวยเจ
นี่เป็นการเลย
สวยเจ
ก็ครับพี่เจ
เอ้ยโอ่งโอ้โหโอ่ง โอ้โห เปิดคำซีว่าวไอ้สัตว์ เฮียคอมเมนต์นี้โหดสัตว์พี่โอ่งครับกรวยจราจรยังมีประโยชน์กับพี่ครับ
เฮ้ยเขาเกินไป
ไม่เข้า
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ขอกำลังใจจากชาวเน็ตนะครับกดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ่งหน่อยครับ
กดหนึ่งนี่เอ้ยวิถีชาวเน็ต
ถ้าดูถูกก็กดสอง
หืม
เราจะได้มีหมู่เหมือนโอ่ง
ไอ้เหี้ยคนกดศูนย์เต็มเลยว่ะองค์
โอ้โห กดศูนย์นี่เป็นแปลว่าอะไรวะพี่
เหี้ยศูนย์ศูนย์สิ้นไงสัตว์
รักมากรักมากรักมาก สักลูกหนึ่ง
กูตัวเล็กกูจะหมงให้ดูสัตว์ ไอ้เหี้ย
เสมอ โอเค
โอ่งมึงจำเกมนี้ไว้นะโอ่ง
ให้กำลังใจโอ่งอะไรกดเลยกดหนึ่งเหรอ
อืม
ใช่พี่
เออเจอให้กำลังใจโอ่งกดหนึ่งนะครับ
แม่งทุกคนแม่ง
เน็กแมทเลยปะครับ
นักแมทนะครับ
เฮ้ยมีคนกดหนึ่งเยอะโอ่ง
ออกครับ เฮ้ย ใช้ได้เนี่ยผมเล่นดีแล้วเกมหน่อยนี้
ส่วนใครไม่ให้กำลังใจโอ่งให้กด
มีกำลังใจแล้ว
O เล็ก L ใหญ่แล้วก็ O เล็กนะครับ
<laughs> ส่วนใหญ่เขาเล่นอะไรกันนะครับบริษัทพี่
ตรงนี้พูดได้จริงเหรอครับ
เล่นกันเนี่ยครับ
ไปครับไปครับไปครับวันนี้
โค้ดได้พี่
เจ
สวยมาก
เจเอา
เออ
สุดยอด
สวยเจ สวยมาก
นี่มัน Good Day Connection เนี่ยครับ
สวยครับพี่
สวยครับเจ
จ่ายบอลลูกนี้วิสัยทัศน์ล้วนๆนะ
โอ้โหไอสัตว์ เหมือนรู้ว่าจะไม่มีงานแล้วไปเกาะฝั่งนู้นเลยนะ แค่บ่นว่าแม่แยมยอดวิวน้อยหน่อยโอ้โหเลียเลยนะเลียนายใหม่เลยนะ
เผื่อนายใหม่จะเอารายการไม่ยามไปใช้ครับ
เชี่ยวอยากเล่นนักล็อกว่ะยังไงดีวะ
ตอนนี้ M ละ 1,500แล้วพี่
โอ๊ตเรามี
จริงปะเนี่ย
โอ๊ตเรามีบริษัทแล้วนะเราเล่นแล้วเราล็อกไม่ได้แล้วนะโอ๊ต
เฮ้ยมันวันละชั่วโมงก็ไม่ได้พี่
ไม่ได้ครับไม่ได้หรอก
แต่ที่เราเล่นกันอยู่นี่ก็วันละ 3-4 ชั่วโมงนะพี่
ไม่แต่ละล็อกมัน6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะ
พี่คนเราสองคนเป็นผู้บริหารนะพี่ลืมหรือเปล่าพี่
จบแล้วเคลียร์
เฮ้ย
อ้าว โอเค
พี่โค้ชครับเวลาตะโกนไมค์เสียงแตกมากเลยครับ
ขอโทษนะครับจะซื้อใหม่ๆนะครับขอโทษนะครับ
ชาวเน็ตไม่ใช่แค่พวกมึงหรอก กูฟังพี่โค้ชอย่างนี้มาเป็นเดือนแล้วไปเลยครับเจ ได้ครับเจ
พี่โค้ดได้นะครับพี่โค้ดได้นะครับ ได้นะครับ
โอ้โหสวยมากเลย
2-2 ได้นะครับ 2-2ได้นะครับไอ้สัตว์มาดิ
ยา
สวย
มาดิ
อง
สวยสวยสวย
องมึง
โอ้พี่โค้ดสวยมากพี่สวยมากครับ
สวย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  สวยทุกคนเลยอ่ะสวยทุกอย่างเลยอ่ะ
กราบกูมึงกราบกูเลย
สวยทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นกลางเลย
ก็ได้พี่สวยงามมากพี่
ไปเลยครับ โอ้ไม่ขึ้นเต็มเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเสาสองไอ้สัตว์เสาสอง
หมด
โอ้ย
ไม่มีคนเก็บเสาสองเลย
แล้วไปยาวๆยาวๆยาวๆ
เสาสองไอ้เหี้ยเสาสองไอ้อาร์ทีเดียวไกลๆดิเพื่อน
อุ้ยแฮนด์บอลไม่โดน ไอ้ทีเดียว
โอ้ตายแล้วเจเจ
เก็บบอลเก็บบอลเจ๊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 เก็บบอลมองโอ๊ตมองโอ๊ต
เจ เจ
โอ้โหสวยฮะ
โอ๊ตเล่นไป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 
ไป
พี่โค้ชพี่
โอ๊ตเล่นไป โอ๊ตครับ
สวยสวยครับ
สวย
เกิดยา
ผู้บริหารโคตรคูลกับกู๊ดเดย์นี่สุดยอดเลย
เลี้ยงลายแบบสวยงาม
บอกว่านี่มันลูกยิงโคตรคูลเอ็กซ์กูเดย์นะครับ อง
สวยงามครับ
สวย
รอเข้ามายัง
สวย
พี่วาวมายังพี่วาวเข้ามาแล้วนี่
เล็กเลยนะครับเดี๋ยว ไปเข้าน้ำก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มารอเลยพี่
งั้น กดเน็กนะครับไปเข้าน้ำด้วย
เน็กเลยครับ
เน็กครับ
Next
สองแมตช์ไม่น่าไหว
เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันครับ
<laughs> เสียงย้วยสัสๆอ่ะสองแมตช์ไม่น่าไหว
เอาแบบนี้ก่อนครับอาร์ตเอาแบบนี้ก่อนครับ ใช่ไหม ถ้าใครรักโอ๊ตอาร์ตก็ต้องโดเนทให้ด้วย
เอางี้ชาวเน็ตอยากให้พี่อาร์ตนอนยังถ้าอยากกด1ไม่อยากกด2
เออ
เอามาดิ
เดี๋ยวมันมือของเข้าไปล็อกอินกด2ก่อน
<laughs> สะสมมา
จะมีเพื่อนเล่นเกม
โอ้อาร์ตกูอยากจะถ่ายรูปให้มึงดูโอ้โหสองตะกุลุด
ทิ้ง
โอ้ยเหี้ยสองรวยอาร์ตไอ้อาร์ตสองรวยอาร์ต
พวกมึงทิ้งเบอร์ไว้ด้วย
นอนไม่ได้นอนไม่ได้คุณนอนไม่ได้หรอกคุณอาร์ต
เดี๋ยวถ้าตอนลูกปลุกเดี๋ยวโทรปลุกทุกคนเลย
มาพี่เสาสองมีนะครับ
เอ้ย พี่ อาร์ตพี่พี่
โอ๊ต โอ๊ต
เสา
ออฟพี่
โอ๊ตโอ๊ต
สองมี
คออฟ
โอ๊ตข้างใน
ครับเสาสองมีครับเสาสองมีครับ
นี่ดิครับไปดิครับ
เจ๊เอาโอ้โห
เรียบร้อ ย
เจคมยังวะ
เจคมจริง
เจ๊โหดสัตว์
เออทำไมเจยิงโหดแล้วสองนัดแล้วนะ
นั่งพี่นั่งพี่พี่คนนั่งพี่
เฮ้ยกดอยู่แล้วเอาครับ
คือบางทีแบบมุมแบบไม่ค่อยน่าเข้าอ่ะไอ้ยี่ดูดิไอ้ยี่เข้าได้ไงวะ
โอ้โหมันยัดสามเหลี่ยมเลยอ่ะ ใครเปิดไทยธนาวุฒิวะเนี่ย
วางเขาไม่จัดรายการ
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
โอ้พี่วาวโอ้โคตรแชง
เดี๋ยวโดนหลอกกูอีก
ใครเปิดไทยธนาวุฒิวะเนี่ย
กูนี่แหละ
โอ้โหเหี้ย90เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันปิวปิดพี่ อยู่ดีตังเข้าพี่ไทยพี่ไทยงงได้ตังได้ไงวะ
มึงคิดว่าพี่ไทยได้เหรอ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์ของไทยคนนั้นก็ได้อะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเบาโอ๊ตโอ๊ตเบาโอ๊ตเบา
มึงเคยรู้เรื่องที่กูได้ค่าลิขสิทธิ์ส่งมาปะล่ะ
โอ๊ตเบาโอ๊ตเบา
35 บาทถ้วน
มึงมีคนหักของมึง พี่กบทรงสิทธิ์อ่ะ
พี่แบบได้อะไร
กูจัดรายการอยู่เดิมมาอาร์ตพี่ ได้ค่าลิขสิทธิ์จาก YouTube 5 บาทอาร์ต5 บาท มาเอายังไม่คุ้มเลยอาร์ต
ไอ้เหี้ยนี่ไง นี่เพลงพี่กบเลยห้ามใจเท่าไรห้ามใจ5 บาท
พลิกลาย โอ๊ตไปต่อโอ๊ตเรียบร้อย
สวยงาม
โอ้โห
มันไง
ออฟไซด์ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ่ง วิ่งไม่ดูลายเลยไอ้
ขอโทษทีพี่โทษทีโทษที
นึกจะวิ่งก็วิ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตื่นเลย
ช็อตเดียวเข้าไปแล้วมั้ยนะ
ไอ้สัตว์ห้ามใจ5
โอ้
บาท นี่ไงไอ้สัตว์เป็นไงเพลงนี้
ไอ้ มัวแต่ฟังเพลง
ขอโทษครับพี่โคตรแรงเลย
ยกได้ครับขวามาพี่ขวา พี่เจไป โอ้โห
ไปไหนไปไหนสัตว์ไปไหน เย้ ลูกยิง5 บาท
มาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ออกมา
โอ้โห
ห้ามใจ5 บาท ไอ้เดี๋ยวกูจะพยายามร้องเพลงให้มึงฟังนะตอนที่มึงจะเสียบอลอะไรเงี้ย
โอเคพี่
ไอ้สัส
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมแค่จับบอลก็ยังหลุด
สัตว์วันนี้ได้แฮชแท็กเลยสัตว์ห้ามใจ5 บาท
อื้อหือ
พี่กบทรงแสกครับ
<laughs> ทรงผมเหรอ
เออไอ้เหี้ยช่วงนี้ชอบอินเกาหลีไง
แล้วพอแกบอกกูบอกว่าโหพี่กบไม่เชื่อหรอกระดับพี่กบ เดินเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาเอาไปเสร็จมาให้ดูด้วย ยืนยัน
มีเกมหนึ่งเว้ยที่แบบคนแม่งดูเยอะๆไอ้เกมที่เป็นงูอ่ะที่แม่งวิ่งไปวิ่งมา
พี่ว้าววิ่งดูบอล
โอ้พี่วาวนี่ไงงู งูมึงไม่เป็นงูเลยโห
ถอยอย่างเดียวไม่เข้าเลยอ่ะ
แม่งกองหลังแทงโก้เฮียกองหลังแทงโก้ ไอ้เฮียเอ้ยเข้าบอลแบบแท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 บนะไอ้สัส
บอสจัดการมันบอส ชิบหายแล้วเก่ง
เรียบร้อยห้ามใจ 5 บาทเรียบร้อยกองหลังแทงโก้
สุดยอด โอ้โห อง
วาวแทงโก้
เดี๋ยวต้อง ซ้อมเองพี่วาว
แม่งไม่มีโอ่งไม่โดนแน่นอนอ่ะต้องให้โอ่งเลยเฮ้ย 3 คนด้วยต้องเข้าด้วยพี่โค้ด
โอ๊ตจ๋า เจตามมาเจตามมา
พี่โค้ดสุดยอดพี่โค้ดลุงเรียบร้อยล้ำหน้า
สุดยอด ไม่ล้ำเลยครับ
หน้ามีตัวตาม
นั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่พี่โค้ชนั่งพี่นั่งหน่อย
เฮ้ยไม่ล้ำเว้ยหูยเยี่ยม
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
สุดยอดสุดยอด
มีตัวตามมีตัวตาม
โอ้โหนี่มันสามประสาน
โอ้โหโอเค
มันสามประสานเลยเนี่ย
ไหว
1 มิถุนายนนี้มันร้านนวดเปิดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่พี่
ใช่เอาไงอาร์ต
จัดดิหมอคงคิดถึงพวกเรา
ไม่มันคนละนวดอาร์ต
ไม่ใช่ผมจะนวดธรรมดาพี่นวดอะไร
ใช่ผมนวดตัวกันพี่
ไม่ก็หมายถึงว่าพี่ก็นวดธรรมดาแต่ว่านวดอย่างที่พวกเราชอบไปกันนะยังไม่มี
นวดไปอะไรผมนวดธรรมดา
ไม่ผมนวดธรรมดาผมนวดน้ำมันกันธรรมดาผ่อนคลายละรีดเส้น
เออ เอาเหรอแต่ว่าปกติพี่ชอบไปนวดกับปูไง
อ๋อเหรอพี่
พี่สนิทกับปู
อ้าวพี่ผมหลุดเหรอครับ
ใครหลุด
โอ่งหลุดพี่
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วด้วยโอ่ง
อัน นี้ออกไม่ได้แล้วอันนี้ออกไม่ได้แล้ว
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยพี่
เฮ้ยโอ่งขยับหน่อย
จะได้รู้ว่าไม่ จะได้รู้ว่าไม่มีโอ่งแล้วทีมเป็นยังไงพี่
ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงองค์
พี่โอ่งไม่ชวนทีเจเล่นด้วยเหรอครับไม่เอาครับไม่ถูกกันครับ
เจ
เจยิง
โอ้
มากครับเจ
ไอ้เหี้ยตรงไหนก็เข้าวะ
สงสัยกับพลังดีของเจมากเลยว่ะ
พี่คนนั่งหน่อยพี่คนนั่งหน่อยพี่คนนั่งหน่อยพี่
เอ้ยไม่กดไม่ทันนะโอ้
พี่เจยิงเป็นตอเลสพี่วาวยิงเป็นตอไม้เลยครับ
นั่นไง กูจะออกก็ไม่ได้เลยสัตว์แม่งมีแต่คนด่ากู
พี่โค้ชพี่
FC พี่โอ่งโม้ก่อนเตะครับไปเทปเดียวนะครับเขาก็ไม่เรียกเลยครับ
โอ้โห
ดูมัน
ยอดพี่โค้ชนั่งพี่โค้ชนั่งพี่โค้ชนั่งพี่
ของมันวะ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
นั่งนะ
ซ้ายฮะ
โอ๊ต
สวยพี่โค้ด
เล็มเต็มข้างโอเคนั่งหน่อยพี่เขานั่งหน่อย
หน่อยนั่ง
ไอไหนพิมพ์ไม่เท่าไหร่
ได้ดิได้ดิ ได้ดิ ได้ดิ
พี่โอ่งเหมาะกับริมเส้นครับริมเส้นด้านนอกครับก็นี่ไง
มาถึงก็สำรองไอ้สัตว์
เรียนเส้นด้านนอกดีสัตว์
ไม่เห็น
ดูดิไม่มีมึงอ่ะไม่มีมึงทีมดีจิ๋หายเลยมึงดูดิสัตว์
พี่
ไอ้เหี้ย
ไม่มีโอ่งกับวาวไม่ทีมแม่งดีมากเลยไม่มีโอ่ง
แม่งดีสัตว์เลยไอ้เหี้ยแก่
ผมว่าเราต้องมีไอ้นี่วะพี่คอมเมนต์ของคืนแต่ละคืนเนี่ยผมให้ประมาณ300 บาทดีกว่าวะ
ว่ะไอ้กูชอบ best comment เหรอ เอามาเดี๋ยวกูทำให้
best comment เนี่ย
ไอ้เหี้ยกูชอบสัตว์เลย
พี่โอ่งเล่นดีมากๆเลยครับเสื้อเหลืองเกงดำไอ้เหี้ยนั่นกรรมการ เนี่ยเวลายิงก็ไม่เห็นเชิดชูกันเลยยิงลูกสวยๆเนี่ย โอ้หรือว่าผมแม่งมาออกมาคอมเมนต์ดีวะพี่ แม่งน่าจะลุ่งว่ะ
ดีกว่าเยอะไอ้สัตว์กูน้ำตาไหลอะไรเหี้ย
ทีมดีขึ้นเพราะพี่โอ่งจริงๆค่ะเพราะพี่โอ่งไม่อยู่นี่แหละค่ะ เนี่ยคอมเมนต์ไม่ให้เกียรติ top speed 90กูเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอโอมึงเล่าเรื่องที่ทีเจไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรที่ขึ้นต่อชยาวิจัยหน่อย
มีวันหนึ่งเว้ยพวกผมไปเล่นงานคอนเสิร์ตที่พัทยามันจะเป็นแบบร้อยแนวมารวมกันนะพี่แล้ววันนั้นเป็นปิดที่ฮิปฮอปแล้วก่อนฮิปฮอปเป็นลิเกของพี่เอชยามิชัย พี่เอก็ร้องลิเกเล่นลิเกไปกระทงหลงทางอะไรแกก็ร้องไปหน้าเวทีที่เป็นเก้าอี้ขาวครับมีแม่ยกถือพวงมาลัยถือป้าย เอชยาก็แม่ยกลิเกพี่ แล้วช่วงเปลี่ยนสวิตช์วงออกเวทีใหญ่ใช่ไหมเขาจะสวิตช์กันแบบวงหนึ่งกำลังจะลงแล้ววงหนึ่งเซ็ตแล้วสวนขึ้นเลยอ่ะ พี่เอชยากราบลาแม่ยกลงปุ๊บดีเจผมเปิดเลยพามพามอิชบอยทีเจ ไทยเทขึ้นมาเพลงแรกป๊อกป๊อกป๊อกพี่เดขึ้นมาเลยไอสัตว์เหี้ยบอกตรงบอกตรง
ไอสัตว์เหี้ยไรกูบอกตรงบอกตรง
แม่ยกถือเก้าอี้ออกเลย พี่ คนนั่งตีตะโพนนั่งตีละนาดยังยกไม้ไม่ออกเลย
ยิง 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 ยิงพ่อ
ผม ไอ้เหี้ยเสา
โอ้ยเหี้ยน้ำตาไหลสัตว์ สัตว์เหี้ยเลย
เอาจริงบ้าเอาจริงว่าซีเรียสเลยป่ะโอ๊ตอาร์ต
ครับพี่
ให้โอ่ง ผ้าเหอะ ทุกวันมันคนไปดูเป็นล้านนะคนดูเป็นล้านนะบอกเลย มันแบบ มันเป็นแบบปรากฏการณ์อ่ะ
พี่โค้ช top speed ผมกำลังจะ91นะพี่
มึงเล่าให้กูฟังตอนไหนวะตอน Driver ใช่ป่ะ
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยตลกสัตว์
พี่ผมขึ้น driver พี่โอ๊ต3 ครั้งอ่ะไอ้เหี้ยปิวหมดเลยไม่ได้ on งงชิบหาย
จริงเหรอ
จริง
ทำไมวะ
จริงไม่รู้จริงไม่คือสั่งกันจริงไม่เคยได้ออนเลยเยี่ยมไม่เคยได้เกิดเลยสัตว์
ผมจำได้เลยเว้ยพี่รอบหนึ่งถ่ายไปเสร็จแล้วแม่งก็อำกันเล่นเฮฮาปุ๊บกำลังจะออนไอเต๋าได้พรีเซนเตอร์ฮอนด้ามาซื้อแล้วต้องโยนเทปนั้นทิ้ง
ใช่ ถ่ายใหม่
3 เทปแบบผมจำได้เลย
มีคนบอกว่าจะทำนี้อะไรให้เกียรติ top speed พี่โอ่งด้วยสัตว์90ด้วยเว้ย
ชาวเน็ตมึงดูเลยกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไร
ในเกมนี้ top speed 91นะครับชีวิตจริงนี้เดินไม่ไหวแล้วครับ มีคนถามจานองค์น้ำหนักเท่าไหร่ครับจะไปซื้อหวยเอา200ครับ205ครับบวกลบ ถ้าสนิทกันก็ลดให้ได้นะครับ ไอ้เหี้ยชวนคุยนี่โดนแย่งเลย
มึงวิ่งไล่บอลด้วยดิ speed 91มึงไอ้สัตว์แม่บอกไอ้เหี้ยคนเหี้ยแรงมา91แรงโม99ไอ้สัตว์ เบิร์ด คนพี่
ขวาได้พี่ขวาได้ครับขวาได้ครับ ขวาได้ครับขวาได้ครับขวาได้ครับ ปั่นโค้ง
โอ้โห ไอ้เหี้ย สารวัตร นั่งให้เลยกูนั่งให้เลยกูนั่งให้เลยโอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่โดนตีนโอ้
นอนไม่ได้แล้วพี่อาร์ตนอนไม่ได้ว่ะพี่
เหี้ยลูกนี้สุดยอดว่ะ
มาว่ะพี่
มากเลยอาร์ต
เหี้ยโมเมนตัมมาว่ะพี่นอนไม่ได้แล้ว
อาร์ตสวยมากเลยอาร์ต
ไม่มีใครง่วงแล้วจังหวะนี้ไม่มีใครง่วงแล้ว
ฮัลโหล มาแล้ววันปุ๊บมาแล้ว
โอ่งได้คุยเยอะสุดในชีวิตก็คือช่วงเล่นเกมเนี้ยใช่ไหม
ใช่พี่เพราะว่าอยู่บ้านกับทีเจสองสามคนก็ไม่คุย พี่เจไปเลยครับ
มาแล้วโอ่ง เจ
ครับ
สวยพี่ ของจริงเจนั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
นั่งไหมล่ะ
นั่งแล้วไม่เมื่อย
มันต้องนั่ง
พี่โอ๊ตจริงมันสวยมาตั้งแต่เริ่มมาแล้วเมื่อกี้
จริงๆสวยมาตั้งแต่โอ่งเลยครับ
ไอ้สัสตั้งแต่มีโอ่งพี่อาร์ตก็เริ่มเป็นตัวโดนครับ โดน skill move โอ้โหเสียงจอยก็แก๊กเลยที่ skill move ตัวนี้เสียงจอยเลยก็แก๊กก็แก๊กเลยสัตว์ โอ้โหแม่งสวนทีเฮียโอ้โหเรียบโอ้โหพี่วักวิ่งอย่างย่องเลยสัตว์
เรียบร้อย
กองหลังหรือกองหลวมครับเนี่ย
ไอ้พวกนี้ก็ยิงอย่างเดียวไม่รู้ว่าเขาเล่นเอาคอนเทนต์กันอยู่เขาเบาว่า
ไอ้เหี้ยพี่ว่าน skill move พี่โอ่ง skill ไม้ครับแข็งมากครับ
เอาแล้วกันโดน่าฉายแสง ฉายแสงแล้วครับ
เฮ้ยหน้าโง่เลย คนไทยวะเนี่ย
ไอ้เจ๊นะ
ไม่น่าใช่ว่ะ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับ มาเจอเพื่อนที่โค้ชเจอครับ
พี่โอพี่อาร์
บ๊ายบายชาวเน็ตนะ